นี่นะครับเพื่อนๆดูไข่นะ นี่ นี่แช่ในออฟฟิศ คอยดูนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
เอออ่ะนี่ เดี๋ยวนะค่ะ นี่ผมแช่ในห้องฟิตนะดู ว่าจะเป็นยังไง จากสดๆ ยังไง นะครับโคตรแข็งอะ โอ้ นี่เพื่อนๆจากจากสดๆนะเห็นไหม อ่ะ โอ้โห แข็งมากเลย อือ ทำยังไงเนี่ยดู มันแข็งเกิน ดูนะครับ มันเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมไข่ นี่
ก็เอาไปแช่แข็งมันก็ต้องเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะ
มันเป็น มันจะมันจะเป็นยังไงอะก็มันสด เนี่ย ฟัง
แล้วเอาไปทำอะไรกิน
ฟัง ทอดจะนะ
ทำเสียไปงั้นแหละ
ทอด เอาทอดได้นะ
เอามาทอดดิไป
อ่าอ่าเลยดูนี่เพื่อนๆไม่เอาแล้วพอก่อนมันแข็งจัด
เอา
เอา
น่าจะไป
แค่นี้